สวัสดีมิตรรักนักทัศนาจร ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการพารถไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้ผมพาคนไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ไปดูจังหวัดนี้จะมีอะไรน่าสนใจ เราจะเที่ยวกันได้กี่อำเภอกี่แห่ง ไปติดตามกัน วันนี้เราเริ่มออกเดินทางจากตรังเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ก่อนจะรับชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับ เช้าวันนี้ก็เลยมีหมอกอย่างที่ทุกคนเห็น ไอ้น้ำจากหมอกที่ปะทะหน้ากากหมวกกันน็อกก็ฟินไปอีกแบบนะครับ สำหรับทริปสุราษฎร์ในวันนี้นะครับ เราจะแบ่งสุราษฎร์ออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายนะครับ ของถนนเพชรเกษมถนนหลักสายสี่ เราจะไล่เที่ยว ฝั่งขวาขาขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลงกลับมาฝั่งซ้าย เมื่อกี้เติมน้ำมันเป็นครั้งที่สองครับ ที่ปตทจันดี เก้าสิบบาท เดี๋ยว ต่อไปคือเวียงสะ อำเภอแรกที่เราจะเที่ยวในวันนี้นะครับ เป็นอำเภอบ้านนาสาร นาสารก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนหลายจุดมาก และที่นี่ก็คือที่แรกครับของอำเภอนาสาร สะพานรถไฟเหล็ก ข้ามคลองฉวาง สะพานแคบนาสารนะครับ เป็นสะพานข้ามรถไฟที่แคบที่สุดของประเทศไทย ออกมาจากจุดนี้นะครับ ก็ลอดใต้ทางรถไฟ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่นึงสวยมาก
เจอตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เข้าทางแยกซ้ายมือ ถนนคอนกรีต
ทางอาจจะลึกลับสักหน่อยนะครับ แต่ว่าดีที่มีป้ายบอกตลอดทาง
ถึงแล้วครับทุกคน ภูเขาทรายเหมืองแกะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบน ไปเลยเลย
เนินทรายเหมืองแกะนะครับ เกิดจากการทับถมของทรายจากการทำเหมืองแร่ดีบุก
นี่ครับทางขึ้นไปสู่ยอดเนินทราย ทางนี้ดีกว่า และนี่ก็คือบนยอดของเนินทรายเหมืองแกะจุดชมวิวภูเขาทรายบ้านนาสารนะครับ อลังการมาก ต้องขึ้นมาดูเองดีกว่า
ข้างบนนี้นะครับ เราสามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และวิวก็สวยมาก
และอีกสถานที่ครับเจ้าแม่โพธิสัตว์กวนอิม วัดนาสาร อยู่ชิดติดริมหน้าผาเลยครับตรงนี้
และจุดนี้เราก็สามารถดูความสวยงามของคลองฉวางได้อย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับ สำหรับที่ต่อมานะครับ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น
และนี่ก็คืออีกที่นะครับน้ำตกเหมืองทวด ใครอยากเห็นว่าสวยขนาดไหน มาดูเองผมไม่ถ่ายดู สำหรับอำเภอต่อมา อำเภอบ้านนาเดิม ที่เลขท่าขอนเรือ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้างล่างกัน
สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นคลองน้ำบรรยากาศร่มรื่น น้ำก็ไม่ลึกมาก สามารถพาเด็กๆมาลงเล่นน้ำกันได้นะครับ จากบ้านนาเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะดิ่งตรงเข้าอำเภอเมือง มาหาที่พักกันก่อน เก็บสัมภาระเป็นที่เรียบร้อยก็ออกไปสำรวจเมืองนี้กันสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนจะไปเดินถนนคนเดินเดินตลาดศาลเจ้าผมพามาที่นี่ก่อน บึงขุนทะเล บรรยากาศดีมากครับช่วงเย็น
บึงขุนทะเลนะครับ เป็นบึงน้ำจืดตามธรรมชาติขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ถึง หนึ่งพัน ไร่เลยนะ จากบึงขุนทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านดอน หรือตัวเมืองสุราษฎร์กันต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวแม่น้ำตาปีครับ
และนี่ก็คือสะพานสีตาปีนะครับทุกคน กลางคืนถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับจุดนี้
แล้วตอนนี้เราก็แวะมาสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
รอบศาลหลักเมืองนะครับ มีการประดับประดาไฟ ทำให้บรรยากาศดูขลังและน่าถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่งเลยครับจุดนี้
เราไปทางไหนนี่ คนสุราษฎร์บอกว่ามาสุราษฎร์ต้องเดินถนนคนเดินสุราษฎร์ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
สำหรับถนนคนเดินสุราษฎร์นะครับ มีทั้งของกินของใช้ให้เลือกเยอะมาก
จากถนนคนเดินครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตลาดศาลเจ้า เดินผ่านวัดทะลุเข้ามาเลยครับ ทางวัดกลาง เดี๋ยวเรามาดูตลาดศาลเจ้ากันต่อนะครับ ว่าจะข้างในจะมีอะไรบ้าง
ตลาดศาลเจ้านะครับ อัดแน่นไปด้วยอาหารการกินให้เลือกเยอะมาก และยังมีร้านผัดไทยชื่อดังนะครับ ถ้าอยากเดินหาอะไรกินนะครับ ที่นี่เลย ผมแนะนำ
ถัดออกมาหน่อยนะครับ มันจะเป็น ตลาดสะพานโค้งหนึ่งร้อยปี
จุดนี้ก็มีทั้งของวินเทจของเก่าสินค้าแฮนด์เมดเสื้อผ้าให้เลือกกันเยอะมาก สายวินเทจไม่ควรพลาดนะครับ จุดนี้มากันได้ได้ ตลาดจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป เช้าวันต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูศาลเจ้าโอเกียน เป็นที่มาของตลาดศาลเจ้านะครับ ที่เราเดินเมื่อคืนนี้
อีกสถานที่นึงครับ ที่นี่ศาลเจ้าฮกเกี้ยน
เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตอนกลางวันกันบ้างว่าจะสวยขนาดไหน สะพานขุนเศรษฐภักดีนะครับ มีอายุมากถึงร้อยปี เป็นตึกแนวชิโนโปรตุกีสนะครับ และที่สำคัญนะครับ มี street art ของทุกมุมตึกเลย ให้เลือกถ่ายรูปกัน ข้ามสะพานสีตาปีนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งในบางกันบ้าง
ขอเลี้ยวก่อนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำบางใบไม้ครับ เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู
ตลาดบางใบไม้นะครับ เป็นตลาดตั้งอยู่บนท้องร่องสวนมะพร้าว ขนาดริมคลองในบางนะครับ สินค้าที่ขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าจากชุมชน
ข้างในมีร้านอาหารเต็มหมดเลย
และที่นี่ก็ยังมีบริการล่องเรือแจวนะครับ ชมอุโมงค์ต้นจาก ชมวิถีชีวิตของคนริมคลองนะครับ หากมาแล้วก็ไม่ควรพลาด มาแวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ ร้านนี้เกาเหลาเนื้ออร่อยมาก อยู่แถวตลาดบางใบไม้เลย จากตัวอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อำเภอไชยา
แล้วอีกสถานที่นึงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนโมก อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในสวนโมกครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ต้นไม้ใหญ่อย่างนั้นเลยครับ นี่ก็เป็นคำสอนของท่านพุทธทาสครับ บรรยากาศในสวนโมกครับ สงบมาก แทบจะไม่มีเสียงอะไรเลย
ออกมาจากสวนโมกนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาสู่อำเภอไชยา ไชยาเป็นเมืองที่เก่าแก่อีกเมืองเลยนะครับ ของภาคใต้
และเราก็มาแวะไหว้ที่วัดพระธาตุไชยานะครับ
พระธาตุไชยานะครับ เป็นโบราณสถานอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัย ภายในพระบรมธาตุนะครับ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ถ้ามีโอกาสได้มาเยือนไชยานะครับ อย่าลืมแวะมาไหว้สักการะพระธาตุไชยากันด้วยนะ ต่อจากพระธาตุไชยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่เที่ยวกัน
แล้วอีกสถานที่นะครับที่นี่ก็คือแหลมโพ
แหลมโพนะครับเป็นสันทรายขนาดใหญ่มีคลองพุมเรียงไหลผ่าน เป็นชายทะเลที่น่ามานั่งพักผ่อนอีกหนึ่งแห่งเลยครับของตำบลพุมเรียงอำเภอไชยา เดี๋ยวจากอำเภอไชยานะครับเราจะไปเที่ยวอำเภอวิภาวดีกันต่อ
หลังจากที่ขี่รถมาจากตัวเมืองครับ เกือบ ชั่วโมงครึ่งตอนนี้เราก็ถึงแล้วน้ำตกวิภาวดี เดี๋ยวลองดูขึ้นไปดูข้างบนก็ได้ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดินขึ้นมาประมาณสามร้อยเมตรครับเดี๋ยวก็จะเจอกับน้ำตก
น้ำตกวิภาวดีนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันว่าน้ำตกหม่อมเจ้า ตัวน้ำตกเองจะมีถึงเก้าชั้นนะครับแต่ชั้นที่คนนิยมไปเล่นมากที่สุดคือชั้นที่สอง เป็นชั้นที่สวยที่สุดและสามารถจะลงเล่นน้ำกันได้นะครับ ครั้งหนึ่งหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีนะครับเคยเสด็จมาประทับที่นี่ จึงได้ชื่อว่าน้ำตกวิภาวดี สำหรับสายกางเต็นท์นะครับน้ำตกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่น่าสนใจ
ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกเลยครับ
ต่อให้ฝนตกขนาดไหนก็ไม่มีอะไรมาหยุดการเดินทางของเราได้ ไปกันต่อครับทุกคน จากอำเภอวิภาวดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
น้ำตกสายหวน
คนดูผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ถ้าสังเกตนะครับลูกศรมันจะชี้เข้ามาทางนี้ และเราก็ขี่ตามป้ายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผ่านสวนปาล์มสวนยางของชาวบ้าน โดยไม่เอะใจแม้แต่น้อยนะครับ
ทางลำบากนะครับ
ขี่เข้ามาก็เกือบหนึ่งกิโลนะครับก็เริ่มเอะใจแล้วเฮ้ยมันจะใช่น้ำตกจริงเหรอทำไมทางมันลำบากขนาดนี้ แต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วไปดูกัน เราเจออะไรบ้าง ขี่เข้ามาไม่ไกลมากครับเราก็ได้เจอกับบ้านของชาวบ้าน มันเหมือนทางที่เราขี่มาจะสิ้นสุดตรงจุดนี้แล้วนะครับ นอกจากเราจะขี่เข้าไปที่จอดรถแล้วเลียบชายคาบ้านเขาไป ก็เลยถือโอกาสถามลุงเจ้าของบ้านนะครับว่าน้ำตกจริงๆแล้วมันไปทางไหนกันแน่ ลุงแกก็ชี้ไปทางข้างบ้านแล้วครับ แล้วก็พร้อมกับเสียงหัวเราะว่าทำไมถึงมาทางนี้
อันนี้ครับทางขึ้นน้ำตกสายหวน ทางรันทดมาก โอเค
จริงๆแล้วนะครับ เราไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาทางซอยนี้ก็ได้ เราไปทางถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะถึงน้ำตกเลย แต่เราเลี้ยวตามป้ายไง ก็เลยออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น <laughs>
และในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ น้ำตกสายหวน เป็นน้ำตกเล็กๆ
จากที่เราหลงอยู่ในน้ำตกเป็นเวลานานนะครับ เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ต่อไปกันต่อในคีรีรัฐนิคม และตอนนี้เราก็ได้ไกด์เจ้าถิ่นนะครับ มานำทางเราจะไม่หลงเหมือนครั้งก่อนแล้ว ตามพี่เข้าไป
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองน้ำใสครับ
คลองน้ำใสนะครับ เป็นคลองที่มีน้ำไหลผ่านหินและผ่านรากไม้ ที่เห็นว่าน้ำใสขนาดนี้นะครับ เกิดจากแร่ธาตุในน้ำนะครับ พี่ก็บอกว่าถ้ามีฝนตกหนัก น้ำที่นี่ก็จะขุ่นนะครับ แต่ไม่นานนะก็จะกลับมาใสแจ๋วเหมือนเดิม อย่างที่ทุกคนเห็น ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ถ้ามาสุราษฎร์แล้วก็ลองมาดูที่นี่คีรีรัฐนิคม ออกจากคลองน้ำใสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันต่อ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนี้นะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ในคีรีรัฐนิคม เมื่อรถได้วิ่งผ่าน ก็เหมือนเหล่าบรรดาต้นไม้ เล็กใหญ่ได้โอบกอดเรา ความเย็นได้แผ่กระทบ คงเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมเชื่อว่าทุกคนคงชอบ ถึงเวลาบอกลาไกด์ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันต่อ ที่ที่เรากำลังจะไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งอันซีนเลยของคีรีรัฐนิคม และที่นี่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
ก็ปิดแล้วนะครับ
เรามาช้าไปนะครับ ไป เดี๋ยวไปน้ำตกธารทองกันต่อ
และอีกที่นะครับ น้ำตกธารทอง เมื่อกี้ไปที่ ป่าต้นน้ำมาแล้วนะบ้านน้ำลาด แต่พอดีเขาปิดซะก่อน เลยมาที่นี่แทน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ายอีกทีนึง
น้ำตกธารทองนะครับ ใกล้กับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดมาก จอดรถริมถนนแล้วครับ แล้วก็กระโดดน้ำลงน้ำตกได้เลย สูดโอโซนจนเต็มปอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอต่อไปกันต่อ ล็อกคันเร่ง ปล่อยรถวิ่งไป แล้วชมความสมบูรณ์ของป่าระหว่างทาง นี่คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พวกเราหลงไหลในการขี่รถเก่าท่องเที่ยว ในการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ ผมแนะนำว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะมีน้ำมันสำรองติดไว้
รถบ่มีน้ำมัน
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครับ เราก็ยังอยู่กันที่ปตท ก่อนจะเลี้ยวขวาไปเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ เดี๋ยววนหาที่พักกัน ไปดูกัน
และนี่ก็เป็นที่พักคืนที่สองของเรานะครับ ก่อนจะเข้าเขื่อนเชี่ยวหลานเลย ห้องสบายมาก เช้าวันถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของเขื่อนเชี่ยวหลานกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่สันเขื่อนนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมง
เขื่อนรัชประภานะครับ ชื่อเดิมคือเขื่อนเชี่ยวหลาน ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก มีพื้นที่ทั้งหมดถึง สี่แสนหกหมื่น กว่าไร่นะครับ น้ำที่สีเขียวมรกต วิวทิวทัศน์ที่สวยงามของธรรมชาติราวกับภาพวาด สวยจนได้รับสมญานามว่ากุ้ยหลินแห่งเมืองไทย ภายในตัวเขื่อนนะครับ ยังมีกิจกรรมการล่องเรือชมธรรมชาติ และก็ยังมีที่พักในแพกลางเขื่อนนะครับ ที่บอกเลยว่าต้องมาลองสักครั้ง ใกล้ๆกับเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยเอาเรื่องเลย
และอีกสถานที่ครับที่ต้องมา สะพานแขวนเขาพังสะพานแขวนรูปหัวใจครับ นี่ตอนนี้เราเราอยู่กันบนสะพานนะครับ ขี่รถมานะ
สะพานแขวนเขาพังนะครับ ที่เรียกติดปากกันว่าสะพานแขวนรูปหัวใจ ข้างหลังจะเป็นภูเขารูปหัวใจตั้งอยู่ เป็นสะพานแขวนสลิงนะครับ ยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่พาดผ่านแม่น้ำสายเล็กๆนะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลออกจากตัวเขื่อน สำหรับหน้าฝนนะครับ เราจะสามารถมองเห็นวิวของต้นไม้ข้างบนที่เขียวชอุ่ม ก็สวยไปอีกแบบ จากอำเภอตาขุนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอพนมกันต่อ ทางขึ้นชันมาก ฟังจากเสียงรถเอาดูนะครับ <laughs>
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานธรรม เขานาในหลวงครับ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับซุ้มเจดีย์ตรงนี้ครับ
อุทยานธรรมเขานาในหลวงนะครับ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติของขุนเขาอันสวยงาม ภายในจะมีเจดีย์ด้วยกันหกยอดนะครับ แต่ละยอดก็ยังมีความสวยงามและความหมายที่แตกต่างกันออกไป และสำหรับที่นี่นะครับ สามารถขึ้นไปพักแรมบนยอดเจดีย์เพื่อรอชมความสวยงามของทะเลหมอก รับรองว่าไม่แพ้ภาคเหนือเลย จากอำเภอพนมนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่อำเภอพระแสง
และตอนนี้เรากันอยู่กันอยู่กันที่อ่างน้ำผุดนะครับ อ่างน้ำผุดตำบลบางสวรรค์นะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อ่างน้ำผุดยินดีต้อนรับ นี่ครับ ข้างในของอ่างน้ำผุด โอ้ น้ำใสมาก ถ้าเรามองดีๆข้างล่างมันจะเป็นเหมือนน้ำผุดขึ้นมาผ่านทราย น้ำใสมากครับไม่ไม่แพ้กับน้ำราดเลยแหละ แต่คนน้อยกว่า
สำหรับที่นี่นะครับถือเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ สุดยอดมาก ขี่รถกันมาค่อนจังหวัดนะครับได้กระโดดน้ำได้ลงแช่น้ำเย็นๆ คงเป็นการชาร์จแบตให้ร่างกายกลับมาเต็มอีกครั้ง
ใครที่กำลังมองหาที่เล่นน้ำครับที่ไม่ใช่ คลองน้ำใสหรือว่า ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับที่นี่เลย ผมแนะนำ แล้วคุณจะติดใจ ออกมาจากอ่างน้ำผุดบางสวรรค์ไม่ไกลมากครับ ออกมาถนนใหญ่จะเจอกับธารน้ำใส ไปดูข้างในอีกไป และนี่ก็คือข้างในของธารน้ำใสครับ โอ้ น่าเล่นมาก
ธารน้ำตกบางสวรรค์นะครับหรือธารน้ำใสบางสวรรค์ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี และน้ำที่นี่ก็ใสมากเลยนะครับ ใสจนมีสีฟ้าเหมือนคริสตัลเลยนะครับ และนี่ก็เป็นที่สุดท้ายของเรานะครับสำหรับทริปนี้ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้กับสามวันสองคืนหากใครชอบการขี่รถเก็บที่เที่ยวนะครับ จังหวัดนี้อาจจะกว้างใหญ่ไปสักหน่อย แต่ก็ได้เจอกับที่เที่ยวสวยๆและก็สนุกมากทริปนี้นะครับล้อหมุนจับระยะไมล์ได้ถึง หนึ่งพันห้าสิบสี่ กิโลเมตรเผาผลาญน้ำมันไปถึง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับรวมถังน้ำมันสำรอง แต่ยังมีอีกหนึ่งอำเภอนะครับคืออำเภอเกาะสมุยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปรอติดตามกันได้
สุราษฎร์ อีกหนึ่งจังหวัด ที่บอกเลยว่าต้องไป จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี